สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน แม่โบ mama online มาแล้วนะคะ สำหรับหัวข้อของการแบ่งปันในวันนี้ ได้มาจากการอ่านหนังสือเรื่อง คุณจักรวาลสุดโหด หนังสือเล่มนี้เป็นงานเขียนของผู้เขียนชาวญี่ปุ่นชื่อคุณโคอิเกะฮิโรชิ และก็แปลโดยคุณอภิญญาเตชะบุญไพศาลจากสำนักพิมพ์วีเลิร์น คุณแม่อยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้อ่านง่ายอ่านสนุก อ่านแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ บทที่ 1 กฎของจักรวาลอันน่ามหัศจรรย์ โคอิเกะนั้นจริงๆยังไม่ได้หายช็อกนะคะเพื่อนๆ ที่จู่ๆเนี่ยคุณจักรวาลก็โผล่ออกมาจากฝักบัวนะคะ บทนี้นะคะ คุณจักรวาลเนี่ยเขาก็ได้พูดกับคุณโคอิเกะว่าเนี่ยจริงๆแล้วอะ ความปรารถนาหรือว่าสิ่งใดๆที่คุณโคอิเกะ ได้สั่งกับจักรวาลไปเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นจริงหมดแล้ว ซึ่งก็ทำให้คุณโคอิเกะงงว่าเอ๊ะมันเป็นจริงได้ยังไง ฉันยังเป็นหนี้20 ล้านอยู่เลยนะ ซึ่งคุณจักรวาลเองเนี่ยก็ได้ตอบให้โคอิเกะหายสงสัยว่า จริงๆแล้วเนี่ย คำพูดของเราความคิดของเรา ที่หลุดออกมาจากหัวจากปากของเราอ่ะเป็นจริงทุกประการเลย ไม่ว่าเราจะพูดอะไรบ่นอะไรให้กับตัวเราเองสิ่งนั้นเป็นจริงหมดเลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคุณโคอิเกะชอบพูดบ่นว่าเนี่ยวันนี้ขายไม่ดีเลย ขายไม่ได้เลยทำไมเงียบจัง นู่นนี่นั่นบ่นไปสารพัดเลยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นไปตามปากที่คุณโคอิเกะพูดออกมาเลย ฉะนั้นเนี่ยคุณจักรวาลก็เลยให้บทเรียน กับคุณโคอิเกะดังนี้นะคะ คุณจักรวาลก็บอกว่าเนี่ยโคอิเกะ ถ้านายอยากปลดหนี้ 20 ล้านเยนจริงๆนะ นายต้องฟังฉัน ซึ่งคุณจักรวาลก็บอกกับโคอิเกะว่าเนี่ยจริงๆแล้วระบบของจักรวาลน่ะมันต่างกับโลกนะ ฉันน่ะจะสอนวิธีการสั่งความปรารถนากับจักรวาลให้นายเอง แค่ขอแค่เข้าใจระบบที่เหลือก็ไม่ยากแล้ว สรุปก็คือยังไม่ต้องสนใจวิธีการ ขอให้ตัดสินใจเดี๋ยวนี้เลยว่าอยากจะใช้หนี้ 20 ล้านเยนหรือเปล่า คุณจักรวาลได้พูดไปแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณจักรวาลก็บอกกับโคอิเกะว่าเลิกพูดคำพูดที่ติดปากไม่ดีนี้ทั้ง3แบบซะ แบบแรกก็คือคำพูดที่ทำร้ายจิตใจตัวเอง แบบที่2 คำพูดอ้อนวอน และแบบที่3คือคำพูดเพ้อฝัน เมื่อเลิกพูดคำพูดติดปากที่ไม่ดีทั้ง 3 แบบแล้ว ให้เปลี่ยนมาพูดถึงผลลัพธ์ที่ต้องการ ให้กลายเป็นคำพูดติดปาก และการที่จะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ มันมีกฎสรุปย่อๆ 3 กฎนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าคุณแม่จะมาต่อให้นะ เอ๊ะว่า 3 กฎที่คุณจักรวาลให้เพื่อที่ทำให้ความปรารถนาเป็นจริงนั้นมีอะไรบ้าง สำหรับวันนี้คุณแม่ลาไปก่อนนะคะ เจอกันเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ